กำลังใจซึ่งกันและกัน อันนี้คือหัวใจในการปฏิบัติหน้าที่
เอาหวัดดีเด้อท่านผู้ชมมื้อนี้
ของผู้นำชุมชนนะครับคือ
<laughs> บ่มีลองให้ถ่ายคลิปเด้อ
ก็ทุกคนก็ต้องการลักษณะเช่นนี้นะครับ
มาลำจังหวัดเลยว่าซั่นโอ้ยพี่น้องรถล้นรถตายถ้าจะฮอด
คิดว่าหลายท่านหลายคนนะครับก็คงจะ เคยสัมผัสมาบ้างแล้วว่า
ผู้ก็จบก็งามเป็นตาไม้ดอกว่าแต่ว่าผู้ม้ามันเมื่อย
เราในหมู่บ้านของเรา
<laughs> มื้อนี้หมอลำดูหมอลำเฮาดูพุ่นน่ะ
อยากให้มีแต่สิ่งสงบนะครับอยู่ด้วย
อ่า
หมอลำก็มีแต่หุ่มงามนะเว้ย
กัน ฉันมิตรเหมือนพี่เหมือน
โอ้ ย
กำลังแต่งตัว
น้องเหมือน
อ่า
อยู่เนาะ
ครอบครัวเดียวกัน
ท่านว่ากี่ให้เอาก็สิเหมารถบัสไม่เมื่อท่าน
ลักษณะนี้นะครับ ก็วันนี้เป็นวันสำคัญนะครับเรา
มันสร้างแนวเดียวแต่หมอลำเท่านี่ล่ะ
ถือว่าเป็นวันเปิดตัวนะครับ
พูดน่ะ
ผู้ใหญ่คนใหม่และท่านผู้ช่วย
<laughs> หมอลำเท่าวันนี้ก็มาหนักรถสนอกว่าพูดน่ะมึงดู
นะครับเปิดตัว
โอ
นะครับเปิดใจด้วยนะครับเพราะว่า
้ย เอา เป็นในพี่น้องมาถามเบิ่งเด้อไชโยหมอลำไชโยเอวสะดิ่ง
การปฏิบัติหน้าที่ให้หมู่บ้านชุมชนของเราจะดี
น้ำว่าอาบว่าสันว่าโอ้คุณนาย
นะครับจะ โดดเด่น
ฟังเลยเด้
เจริญรุ่งเรืองสืบไปก็ต้องมีใจรัก
อาบ อาบอยู่วังแต่พุงหั่นนะแต่ว่าไม้ไทยมาอาบบ้านเจ้าภาพเนี่ยมาสั่นมื้อเดียวหั่นนะ
ในหน้าที่ในการปฏิบัติในการที่จะนำพาสิ่งที่เป็น
เอาไม้ไทยมาดีพี่น้องนะไม้ไทย
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับเพราะเขามา
ประโยชน์และช่วย
ครับโอ
ถึงเปิดที่เรียบ
การขจัด
้ยไม้ไทยมา
ร้อยบ้าน
เพศภัยอันตรายทั้งหลาย
บ้านห้วยมน
เอามุนนี่เล่นี่ล่ะ
นะครับออกจากชุมชนหมู่บ้านของเรา
ครับบ้านบ้านเฮาแต่บ้านเอิ้นห้วยพังนั่นล่ะ
ครับครับครับโอ
น้ำมันแห้งมันแต่ฟังห้วยกับที่พังเขาเจ้าเลยตั้ง
อันนี้นะครั้บก็คือหัวใจ
เออ
หมู่บ้านว่า
อีกส่วนหนึ่ง
บ้านห้วย
เออ
นะครับ
มน
ก็เชิญ
เออ
หมู่แปดบ่
นะครับตอนนี้
มา
เอา
นะครับ
ฉลอง
ก็หลายท่านหลายคนก็ได้
พ่อผู้ใหญ่
เออ
ผูกข้อไม้ข้อมือกันบ้างแล้วนะครับ
ได้รับตำแหน่งขันอาสาสู่แท่นไทยบ้านมุงหลังคาให้หมู่วันเถอะ
ก็ เชิญที่โต๊ะอาหารได้เลย
นะครับ หมู่พวกก็เดียวกันนี่ละ
นะครับท่าน
เออ
นะครับหมู่พวกของ
ที่ ได้ผูกข้อไม้ข้อมือเป็น
ไอ้ไหมเนี่ย นะ
เออ
ขวัญและกำลังใจ
ครับไปเหตุการณ์เหตุงานยุคกรุงทั้งผู้ละ
นะครับให้แก่ท่าน
ทั้ง ยุยุไสก่อ
อืม
ผู้ใหญ่และท่านผู้ช่วยแล้ว
ยุทางท่าเรือ
ชลบุรีชลบุรี
นะครับเชิญที่โต๊ะอาหารได้เลยนะครับ
ชลบุรี นะครับ
แต่ว่าไม่เห็นหมู่บ้านแล้วเป็นตายำบ่หรือเป็น
ทางคณะแม่ครัวแม่บ้าน
นะ
ตาลาบหรือ
นะครับ
เพิ่นได้
เป็นตายำ
ก็จะได้นำเอากับข้าว
ร่ำเพิ่นร่ำเพิ่นรวยแล้วเพิ่นก็เลยมาอยู่
อ๋อ
กับปลามาเสิร์ฟท่าน
บ้านอยู่ซอง
อืม
มาอยู่กับลูกกับหลานเนี่ยมื้อนี้เพิ่นได้รับตำแหน่งเพิ่นขันอาสา
นะครับ ตอนนี้ก็
บ่แม่น
ยัง
อ๋อ
คัดเลือกเด้ไทบ้านเลือกเอาเด้เด้
เรื่อยๆอยู่นะครับสำหรับ
อืม
เลือกเพิ่นก็ขันอาสาเอาไทบ้านย่องก็สิย่องตามย่องนี่แหละก็เลยมาล่ำมวนน้ำกัน
คุณพ่อคุณแม่ ญาติพี่น้องนะครับให้ความอบอุ่นและกำลัง
เอา
ไกล
ใจเสียเหลือเกิน
ไกลจากกิโลบุ
นะครับที่
สอง
เอา
เป็น
ร้อย
ฝ้ายผูกแขนแทนความรู้สึกที่
เป็นตายำหรือเป็นตาลาบเส้นทางน่ะ
โอ้สิบ่เมื่อพ่อหมู
ดีนะครับแทนน้ำจิต
โอ้โห
เล่นแล้วอยู่นี่ก็สิบสามสิบเมื่อก็สิเมื่อ
น้ำใจ นะครับไม่มีสิ่งใด
แม่มันบาด
ขับรถบ่ไหวดอก
จะประเสริฐ
เบิ่งดู
ขับรถบ่ไหว
เท่านี้อีกแล้วนะครับคุณพ่อคุณ
ฟังกันเด้อพี่น้องเอ้ย
ขับพ่อกันนาห้านเนาะ
แม่ นั่นนี่คือ
อ่าอ่า
อ่าสนิทก่อนจุบจุบ
เราบ่งบอกเป็นสัญลักษณ์แสดงออกชัดนะครับได้
ครับครับโอเคโอเคโอเค เอา ช่วงนี้พี่น้องหมอลำ
ผูกข้อไม้ข้อมือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ก็กำลังมาฮอดแล้วเพิ่นว่าเจ้าภาพว่าเล่นแต่เว้นจักหน่อยเนี่ยว่าซั่นว่า
ก็ขอเชิญนะครับโต๊ะอาหารนะครับ นั่งให้ครบให้เต็มนะครับเดี๋ยวทางคณะ
บัดนี้ก็ก็เลยบอกหมอลำกำลังแต่งตนแต่งตัวเนอะพ่อใหญ่หลองพอเดินทางอ้าวกองก้นมาอีกแล้วอามันนะ
แม่ครัวแม่บ้านนะครับจะมาเสิร์ฟกับข้าวกับปลานะครับ
อ้าว
เชิญเชิญนะครับตอนนี้
นี่เด้อกำลังแต่งตนแต่งตัวอยู่
นะครับก็มี
อีกจักหน่อยก็สิขึ้นอ้อยอโคก็สิเล่นบ่ทันค่ำดอกพี่น้อง
ลูกหลานตาเตรียมนะครับอยู่ด้านหน้านะครับสำหรับฝ้ายผูกแขน
นี่ถ้าเราติดตามคลิปเด้อ
นะครับแทนใจ แทนความรู้สึกดีๆนะครับแทนความรักความปรารถนาดี
ผม กำลัง อืม อืม
กราบ
ยาย
อัน
ขอบพระคุณไว้
ค่อยเบิ่งบ่หลับ
นี้เจ้าภาพเด้อ
ทุกคนทุกท่านนะครับ
ส่งยายติ๊กให้บักติ๊กเบิ่งก่อน
ที่ได้มาเป็นเกียรติที่ได้มาเป็นขวัญและกำลังใจ
เจ้าภาพเพิ่นเด้อพี่น้องมันเจ้าภาพกำลังสู้ขวัญอยู่ อ่ากำลัง
ว่า
นะครับแทนความรู้สึก
สู้ขวัญอยู่
เขาจะห้ามว่า
ดีๆให้
อืมเดี๋ยวอีกสักครู่ก็
ทางท่านผู้ใหญ่สมชายและท่านผู้ช่วยทั้งสาม
มีการเปิด หมอลำกันแล้วเนาะพี่น้อง
นะครับกราบขอบคุณ
ก็มาแขกหลายอยู่เด้อ
ไว้ทุกคนทุกท่านนะครับ
บ้านมันอยู่ตรงเขา
ท่านเดินทางมาแล้วนะครับเชื้อเชิญเลยนะครับตอนนี้กำลัง
นะพี่น้องเด้อ
ผูกข้อไม้ข้อมือให้กับท่านผู้ใหญ่และผู้ช่วยใหม่อยู่นะครับ
เรื่องเสียงเสียงเสียง อันนี้เป็นงานผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ หมู่พวกกันผู้ราคาจะขอลงคลิปเด้อพี่น้องเด้อ ทีมงานผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ห้องจอเขามาทุกคณะกันแล้ว ห้องจอทุกคณะกันแล้วกับการแสดงด้านหน้าเวที ลูกหลานบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องเฮา มื้อนี้พ่อครับทีมงานจาก อุดรธานีอาจารย์ปัน มือคีย์บอร์ด พร้อมกันนั้นครับ หมอลำระบบเครื่องเสียงกับพี่กับน้อง เฝ้าเด้อ ห้องจอเขามาทุกคณะกันแล้ว
งานเจ้าภาพพี่น้อง
เอา เอาอย่างล่ะ ห้องจอทุกเวลาครับในโอกาสนี้ก่อนที่จะทำการแสดง นะครับส่งซิกส่งลาย กล่าวถึง ได้เวลาสิเปิดม่านนำดาราออกไปผ่านนำดาราออกหน้าห้านไปพ่อท่านผู้ชม ก่อนสิฮอดมองนั่นจูงแขน ตัวแทนท่านเจ้าภาพ ขึ้นขึ้นกล่าวเปิดงานจุดประสงค์ของงานนะครับ คือสิเป็นตัวแทนผู้ใหญ่บ้านก็เตรียมตัวว่าผู้ดีผู้ใหญ่บ้านนะครับขันอาสาสู่นะครับมุ่งหลังคาให้มูให้สิเป็นเล่างานเลย มาแล้วเว้ยเวทีเนี่ยตัวนะครับกับทีมงานทางคุณกุจรนะครับที่ยังก็ได้มาหอดมาถึง
อืม
นะครับฉะนั้นนะครับโอกาสนี้ก่อนที่จะทำการแสดงนะครับบ้านนี้คือนี่แปรนะครับผู้นำหมู่บ้านนะครับเมื่อนี้ทำการแสดงกันอยู่ที่ นะครับ แต่ก็บ้านบ้านห้วย ห้วยมุนห้วยมุน
ห้วยมูลจังหวัดเลยนี่แหละ
ครับคำว่ามุนเป็นภาษาไทย ตอนนั้นบ้านเขากับห้วยมุน
มูลอุ้ยปุ้ยอ่ะ
มุนเอเล่เนี่ยห้วยพังนะครับน้ำมาจากห้วยพังน้ำนั่นเลย นะครับขอเชิญครับตัวแทนทางเจ้าภาพครับ คุณพ่อผู้ใหญ่หรือจะแต่งตั้ง
ครับตอนนี้กำลังสิเอิ้นพยาบาลมาเปิดงานแล้วเด้อพี่น้องเนาะ
นะครับ พ่อผู้ใหญ่ป้ายแดง
เดี๋ยวรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
นะครับหมู่พวกนี่ละ นะครับขอเชิญบนเวทีนะครับขึ้นกล่าว ผู้แขกมาแค่เดียวเพื่อว่าเขาย่างไปต้นๆบอก ส่งสิ่งห้วยมุ่น นะครับ
พี่น้องตอนนี้กำลัง
ฉะนั้นการที่ ในงานแล้วนะครับน่าจะจะให้เป็นมงคลนะครับกับ
กำลังสู่ขวัญ
คุณพ่อผู้ใหญ่ป้ายแดงนะครับ
กำลังสู่ขวัญให้ผู้ใหญ่เพิ่นนะครับเนาะ
นี้นะครับผูกข้อแขนนะครับขอเชิญท่าน
ผู้ใหญ่เด้อผู้ใหญ่บ้านเด้อ
นะครับ เอาไม้ไม้ลงดีนะครับตอนนี้นะครับกับทีมงานที่เดินทางมาร่วมกับ
เอออันนี้อันนี้น่าจะเป็นผู้ซอยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นเฮ็ดดีเด้ดีดีครับถือว่า
ชัยพัฒน์มิวสิกนะครับ
เป็นสิริมงคลเนาะต่อผู้ใหญ่บ้านผู้ซอย
ก็พร้อมแล้วที่จะตัดต่อบรรยากาศจุดนี้ เป็นความสุข
โอ้ปออกยาวแต่ชุดน้องก็ได้ยาวมาออกเสาสะเป็นก็อยากให้ได้ดี
นะครับ พ่อเมืองพร้อมแล้ว ได้นกออกนอกพูดกับทีมงาน
นะครับผม
เอาเอาแก้วนี้วันนี้เขาง่ายเลยนั่ง แซงคิวนะ ไปเขาเดี๋ยวคิวแล้ว
ส่วนดนตรีหมอลำนะครับของลูกหลานเด้อ
คนยองทั่วอีสาน และท่อและนี้อยู่ใกล้ห้านเราเชิญแม่ขึ้นมา ผมชัยโยเชิญมา มานั่งเคียงละพาไอ อ และบางที่ลำผิดขอท่อและนี้ให้ตีปอง
ยกไม้ไทยโปเขียนกับเนาะพี่น้องเนาะ
เสียงพระเอกพระร้องมันใส่ดังแก้วกันฟังแล้วกันฟังแล้ว มันโม ตกกันบกบางตู้ให้ได้ท่าพระปัญญา และขอใส่ความดังจากแม่ท้อนี้หน่อย จากแม่ท้อ
สิเล่นแต่เว้นแน่พี่น้อง
และนี้
บ้านก็ไกลหาคนเบิ่งหลายก็สิเล่นให้เพิ่นนะ
และให้มาคอยปัดป้องปัดเป่าร้องหรือเขาใส่กับพระอินทิราชไทยเทิงฝ่าไฟสวรรค์
แต่ก็สิขอจบเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก็เด้อพี่น้องเด้อ
มันเป็น